ของ พี่ๆนะครับที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ จากทางไกลนะครับหรือว่าทางใกล้นะครับ สิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเครื่องอำนวยความสะดวกก็เหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจัดกิจกรรมขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับ มีส่วนร่วมในการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆค่ายนะครับหลายๆหน่วยนะครับ ที่มาร่วมในวันนี้นะครับ แล้วก็ห้างร้านนะครับที่ร่วมกิจกรรมเรานะครับ แล้วก็ของรางวัลนะครับที่เราจะแจกนะครับสำหรับของรางวัลนะครับ ที่เราจะแจกในวันนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็จะมีนะครับ ปืนยิงปลานะครับ4ลำนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ แล้วก็ ไฟฉายนะครับ3นิ้วนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็มีนะครับปีกนะครับสำหรับร่วมสนุกกับเรานะครับ แล้วก็ห้างร้านจากบริษัทแปซิฟิกนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพบปะกับพี่ๆนะครับหน้างานเลยนะครับ ครับแจ้งกฎระเบียบนะครับของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่8โมงตรงนะครับ เราจะทำการเปิดบ่อนะครับทำการยิงปลาพร้อมกันนะครับ8โมงตรงนะครับ แล้วก็เวลา 11 นาฬิกานะครับหยุดนะครับหยุดยิงปลาทุกคนนะครับเก็บอุปกรณ์ยิงปลานะครับ แล้วมาจับสวิงนะครับ แล้วก็สุ่มนะครับ เราจะทำการวิทแห้งนะครับ ให้ทุกท่านจับปลานะครับ แล้วก็กติกาในการจับปลาครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น1 ต่อ 1นะครับ ปืนยิงปลา1กระบอกนะครับ พร้อมกระสวยนะครับ แล้วก็บัดดี้อีก1คนนะครับ ในการช่วยในการจับปลานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ห้ามนะครับ เป็นปืนลอกนะครับ หรือว่าแหนะครับ เราจะไม่ให้ใช้นะครับ ในการจับปลานะครับช่วงวิทแห้งเนาะนะครับ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะให้ความร่วมมือในทางที่ดีนะครับ เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ เน้นย้ำนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ แนวปืนทุกท่านนะครับ เวลาขึ้นยางนะครับ หันแนวปืนไปที่ไม่มีคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดพลั้งขึ้นมานะครับ มันเอาคืนยากนะครับ แล้วก็เราจัดกิจกรรมนี้นะครับ ก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมของเราที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่เป็นไรพ่อ
อ้าวพร้อมหรือยังครับ5
เฮ้ยใครยิงก่อนวะ
4 3ขึ้นยางระวังนะไกลหลุดนะครับไกลหลุดระวังด้วยนะครับ 2 1 0เอายิงเลยครับยิงเลย ระมัดระวังนะครับลูกหลอกยังไม่เข้าโป่งไกลนะครับอย่าเพิ่งขึ้นยางครับเดี๋ยวมันจะหลุยนะครับมันจะหลุยใส่หมู เดี๋ยวมันจะหลุยใส่หมูนะครับ สายมือนะครับ ยิงมาลุกคุกคุณแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย นะครับเดินมารอบบ่อเลยโอ้โหมาแล้วช่างละของเรานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวช่างก่อนเดี๋ยวช่างก่อน
ใครวะเนี่ย พี่เบิร์ด
<laughs> ชะโดใหญ่สุดนะครับ
ไหนไหน ไม่พอนะไม่พอไม่พอ
ช่อนนะครับช่อนใหญ่สุดนะครับ ปลาจระเข้ใหญ่สุดนะครับปลานิลใหญ่สุดนะครับใครคิดว่าใหญ่สุด คุณถือมาเลยนะครับ เรามีคณะกรรมการชั่งน้ำหนักนะครับพร้อมกับ ระบุนะครับ หมายเลขของท่านไว้รอรับแล้วนะครับ
ไม่พอพี่ตัวเนี้ย ไม่พอแต่อ้วนน่าดูเลยว่ะ ไม่พอต้องไอตัวนั้น ได้พี่ได้
ผมไม่มีอะไรถ่าย
ได้รอบก่อน
เดินในรอบบ่อเลยนะครับเดินในรอบบ่อเลยนะครับ หาตำแหน่งของท่านให้มั่นคงนะครับ
อุ้ย น้ำบานเลย
โอ้โห ปลาอะไรวะนั่นขวามือ โอ้ สุดยอดมาก
เหรอ
โอ้โห อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
ไม่มีแชมป์ยิงไกลเหรอ
แชมป์ยิงไกลระดับโลก
โดนด้วย
ไอ้นี่มัน
ระวังยิงไกลอ่ะ ไกลเลยผมยิง
ยิงแม่นขนาดนี้น่าไปอยู่ชายแดนนะเนี่ย
เอ้า มีต้นมา มีต้น มีต้นเหรอ กิโลอ่ะมีต้นมา มีต้นดีกว่านะ เออมาช่างอะไรนี้แล้ว
เอาตัวเลขมากันเอาตัวเลขมากัน
ดีกว่าพี่
เบาพี่ลุงเบาพี่ลุงเบา เบาด้วยเบาด้วย ให้ตายไปตอนคอนนี่
โอ้
ถ้าไปยิงแม่นขนาดนี้นะไปอยู่ชายแดนดีกว่า
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ไอพี่ลุงปลาอะไรพี่ลุง
ชัดโดพี่ชัดโด
โอ้ตัวนี้มี 10ตัวนี้10แน่นอน
ชัดโดพี่ชัดโด ปิดเลยปิด
ปิดเกมเลยช่างได้เลยนะพี่ช่างได้เลยนะ
ขอบคุณครับมาบาส มือซ้ำครับมือซ้ำมือซ้ำ
ถ่ายรูปหน่อยพี่ถ่ายรูปหน่อย ยกหน่อย
เดี๋ยวให้นะบาสก็เอาออกก่อน โอ้โหแล้วแกไปซ้ำตัวกระดองแข็ง
ใหญ่จัดตัวนี้
คนละครึ่งตัว
พี่เอาท้ายไปคนเอาล้างไป
เอา
ใหญ่น่าจะได้ตัวนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อาจจะมีใหญ่กว่านี้ใช่
จัดไปจัดไปใหญ่มาก โอเคครับ
ขึ้นถูกหน้าคนด้วยดิ ขึ้นถูกจังหวะเขาเรียกจังหวะเฉย
สุดว่ะอีแม่เลยโอ้โห
พี่บอยขาหน่อยดูขาหน่อยขาหน่อย
โอ้โหมี10ตัวเนี้ย
10นะ10แน่ตัวเนี้ย
มี10ก็ร่วม
แล้วพี่โอเค ถอน
ได้กิโลยัง10ได้ ฮะ10 10เลยเหรอ อย่างต่ำๆมี 7-8 โลแน่นอน
มีแน่ๆอยู่แล้ว
ช่างทำอะไรครับช่าง
โอ้กำลังเดือดเลยตอนนี้
เอาได้ยืดไปแล้ว
กำลังเดือดเลย
เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ปืนของท่านให้เรียบร้อยนะครับมันอันตรายนะครับเดี๋ยวพวกเราลงไปนะครับมันอันตรายนะครับ
มีที่ร้านนี่
3
ลงเลย
2 1ไอ้ ลุย ลุยลุย ปลาเดียวเดียวมึงตายแน่ ไอ้ห่าเอ้ย ตาเดียวเดียวมึงตายแน่ สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ
หมดบ่อไอ้ยังไม่
เนี่ยตรงกลางมันไม่โหลมแล้วกันเห็นไหม
เออมันแข็ง
ตรงนี้มันก็ไม่ได้โหลมเท่าไหร่เลย
เออ โอ้ยไม่โหลมไม่ช่วยไม่โหลม
ประชาสัมพันธ์นะครับกรุณาก้มระวังดากของท่านด้วยนะครับ <laughs>
ถ้าไม่ลงไม่จับ ยังไงก็หมด
ไอ้น็อตไอ้น็อตดากมึงอ่ะ ดากมึงอ่ะ
เอาลืมกดถ่ายว่ะ โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไอ้อาม
ไอ้ที่อยู่ในป่าหรือมันตายเนี่ย
มึงเกินไป
ใช่ไหม ดับเครื่องเลยก็ได้พี่ดับเครื่องเลยก็ได้นะครับสงสารเครื่องนั้นยึดมา3 วันแล้วยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> คนอึดจริงๆโอ้
ก็ดูในสวิง
เอาไปไปไป
ดูในสวิงมันเนี่ยทีเดียวอ่ะ ต้องมีสวิง
ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะครับที่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ